เธอได้น้อมนำผ้ากาสาวพัดผ้าย้อมด้วยน้ำฝาดเครื่องนุ่งห่มของบรรพชิตในพุทธศาสนาเข้ามาในท่ามกลางสงฆ์ เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกแล้ว อ้อนวอนขอให้ได้บรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส อันข้อว่าศรัทธาความเชื่อนั้นคือความเชื่อที่หยั่งลงตรงต่อพระคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้น พระองค์ทรงพระคุณเป็นอันมากยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดได้ แต่เมื่อ เราท่านทั้งหลายพิจารณาแล้วจึงได้รู้ว่าคุณของพระพุทธเจ้ามีสามประการ คือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระกรุณาคุณพระปัญญาคุณนั้น คือพระองค์ท่านทรงฉลาดร่วงสามัญมนุษย์ไม่มีผู้ใดเทียมถึง พระบริสุทธิคุณนั้นคือพระฤทัยของพระองค์ท่านบริสุทธิ์สะอาดปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองโดยประการทั้งปวง พระกรุณาคุณนั้นคือพระองค์ท่านทรงกรุณาแก่สรรพสัตว์ยอมสละประโยชน์สุขของพระองค์ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นได้พระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ตกไปสู่ที่ชั่วพระสงฆ์คือพระสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ฟังคำสอนและปฏิบัติตามและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามด้วยช่วยกันบริหารสืบอายุพระพุทธศาสนา มาจนถึงการทุกวันนี้พระรัตนะทั้งสามนี่แหละเป็นหลักอันสำคัญยิ่งนัก อันเราเราพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดจดจำไว้ ดังนั้นท่านทั้งสองได้เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบทนี้ตามประเพณีของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ถือว่าเธอได้ราบอันหาได้ยากอย่างยิ่งในชีวิตเพราะยากที่จะพร้อมกันเขาได้ตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์ เป็นชายมีอวัยวะปกติไม่พิการเกิดในประเทศเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาอย่างประเทศไทยเรา มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภกดังนั้น ลาภอันเกิดขึ้นในครั้งนี้ถือว่าเธอเกิดมาเพราะพระพุทธศาสนาแล้วเป็นของยาก เกิดมาเป็นมนุษย์ยิ่งยากเกิดมาได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ที่สำคัญคือได้เป็นศาสนทายาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าสู่ร่มธรรม ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมธรรมใดๆก็ไร้ค่าหากเราไม่ลงมือทำความดีความชั่วขึ้นอยู่ที่ตัวเราทำทั้งนั้นชีวิตเป็นของเรา จงใช้ชีวิตในทางที่ดีทางที่ประเสริฐทางที่เจริญ เพราะมนุษย์เรานั้นเกิดแก่เก็บและตายในที่สุดไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราทุกคนตกอยู่ภายใต้กฎธรรมดาหรือกฎของธรรมชาติดังนั้น การที่เธอได้ตัดสินใจเข้าสู่ร่มเงาแห่งพุทธศาสนาถือว่าเธอได้เข้าสู่ทางอันประเสริฐแล้ว จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้ราบอันหาได้ยากนี้เกิดผลเป็นกำไรงอกงามยิ่งขึ้นไป ด้วยความประพฤติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตามข้อที่พุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ และปฏิบัติในข้อที่พุทธองค์ ทรงห้ามเอาไว้นั้นเราก็อย่าร่วงละเมิดร่วงเกินในสิกขาบทต่างๆดังนั้น การที่เราจะอยู่ในพระพุทธศาสนาได้ดีนั้นชั่วระยะเวลาแค่ช้างวีหูงูเล็บลิ้นนั้น ก็ถือว่าได้อานิสงส์มากแล้วยิ่งเราได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเราได้ถวายชีวิตดี เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแล้ว การบูชาพระพุทธเจ้า เข้าถึงพระพุทธเจ้าด้วยการประพฤติปฏิบัติ เราท่านทั้งสองเจ้านาคทั้งสองก็ดีจึงถือได้ว่า เธอมีราบอันอาประเสริฐแล้ว เมื่อเธอตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นี้แหละจะเป็นบุญเป็นกุศล จะติดตามตนไปไม่มีที่สิ้นสุดแม้สัมปรายภพ นอกจากนั้นบุญกุศลที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ย่อมจะคุ้มครองชีวิตของเรานั้นให้พบแต่ความสุข พบแต่ความเจริญ เมื่อเรามีความสุขมีความเจริญ ในส่วนนี้ก็จะนำพาจิตและวิญญาณ ที่เราท่านทั้งหลาย ก็เรียกว่าวิญญาณธาตุ ธาตุคือวิญญาณมนุษย์เราประกอบด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้า สิ่งสำคัญคือวิญญาณวิญญาณนั้นจะไปจุติในดินแดนเมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว บุญกุศลที่เราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นแหละย่อมนำพาชีวิตของเรา ไปสู่ความสุขและความเจริญทั้งในโลกนี้คือโลกปัจจุบัน หากเรามีศีลมีธรรมแล้วเราก็อย่าอยู่คุ้มครองชีวิตให้มีความสุข หลังจากที่เราละจากโลกนี้ไปแล้วบุญกุศลนี้จะติดตามตนไปไม่มีที่สิ้นสุดแม้สัมปรายภพ นอกจากนั้นบุญกุศลยังจะสนองพระคุณท่านมีบุพการีเป็นต้น ด้วยความกตัญญูกตเวทีอีกด้วยเจ้านาคทั้งสองได้ตั้งใจ ยอยก จิตและวิญญาณถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาแล้ว จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก่อนที่จะทำการบรรพชาอุปสมบทนั้นจึงต้องให้เรียนอยู่สองอย่าง คือคันธธุระและวิปัสสนาธุระ คันธธุระคือเอาธุระของพระพุทธเจ้า เราท่านทั้งหลายจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้นั้นก็ต้องมีการศึกษาเรียกว่าปริยัติ เรียนรู้เพื่อให้รู้หลักข้อธรรมข้ออรรถข้อธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามที่เป็นจริงที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดถึง พุทธประวัติ หลักธรรมวินัยตลอดถึงเสขิยวัตรต่างๆนั้น คนเราไม่รู้ คือไม่เข้าใจไม่รู้ก็คือไม่ผิด แต่สิ่งที่ผิดก็คือไม่ศึกษา ดังนั้นการบวชเข้ามาก็เพื่อศึกษาเรียนรู้ เมื่อศึกษาเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติได้แล้วก็จะเข้าถึงหลักธรรม นั่นก็คือเกิดปัญญา ก็เรียกว่า ปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทปฏิเวทนี้แหละจะนำพาชีวิตของเราให้เจริญ การทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วนี่คือกฎแห่งกรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประกาศได้หมุนไป ไม่มีบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง ที่สามารถทำชั่วแล้วได้ดีไม่มี หรือทำดีแล้วได้ชั่วไม่มี เพราะฉะนั้นการศึกษาต้องเข้าใจหลักของพุทธศาสนา หลักของพุทธศาสนาก็คือศีลสิกขา การศึกษาเรื่องของศีลศีลก็คือกาย วาจาและใจ เราศึกษาตัวเราในตัวเรา ให้เข้าใจให้ถ่องแท้และระมัดระวังก็คือมีสติและสัมปชัญญะ ว่าเรานั้นเป็นนักบวชเป็นมนุษย์ เราไม่ใช่สัตว์เราไม่ใช่วัวควาย การศึกษาอย่างนี้แหละจึงจะทำให้เราเข้าใจถึงพุทธศาสนา ศาสนาพุทธของเราไม่ได้สอนในเรื่องของการอ้อนวอนขอพร ศาสนาพุทธสอนในเรื่องของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงและปฏิบัติให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ให้ได้ ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นเรื่องสำคัญผู้เข้ามาบวช เราต้องศึกษาเรียนรู้ รู้อะไรไม่เท่ารู้วิชา รู้วิชาก็ไม่รู้เท่ากับเอาตัวรอดเป็นยอดมนุษย์ ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นเรื่องสำคัญนี้คือคันถธุระ ต่อไปก็เป็นวิปัสสนาธุระ คือธุระที่เราจะต้องเจริญจิตภาวนาหลังจากที่เราศึกษาเราเรียนแล้ว เข้าใจแล้ว ทีนี้เรามาดูวิญญาณคือจิต ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยรูปธรรมและนามธรรม นามธรรมมีอิทธิพลเราจะได้ยินบ่อยๆว่า ร่างกายของเรานั้นประกอบด้วยสองส่วน นั่นคือรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมเราตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้มลิ้นรสอันนี้เรารู้ได้ แต่จิตวิญญาณ วิญญาณธาตุที่มาครองร่างกายนี้เลย เรามองมาเห็น แต่รู้จักร้อนหนาวเย็นก็เพราะเรามีวิญญาณรู้ดีรู้ชั่วก็เพราะเรามีวิญญาณ กายเพียงเป็นแต่บ่าวรับใช้จิตวิญญาณเท่านั้นที่สั่งเรา เราจะเสพหรือไม่เสพหรือเราจะลืมหรือเรากินขึ้นอยู่กับที่การสั่งการของวิญญาณ ดังนั้นเมื่อเรามีสติรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญอะไรดีไม่ดีขึ้นอยู่ที่ตัวเราเท่านั้นเพราะฉะนั้นจงศึกษาเจริญวิปัสสนา พิจารณากายในกายของตน คำว่าพิจารณากายในกายของตนก็คือกายของเรา ยาวาหนาคืบ กว้างศอก ทีนี้พิจารณาร่างกายของเราผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเอาตั้งใจว่าตามเรียนเอาพระกรรมฐานเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาขา
นาขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นาขา
นาขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
จงศึกษารู้นะความว่าเกสาผมทั้งหลายโลมาขนทั้งหลาย หน้าขาเล็บทั้งหลายทันตาฟันทั้งหลายตะโจหนังของทั้งอย่างห้าอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นของปฏิกูล มนุษย์เราไปติดในกามคุณก็เพราะว่าไปติดในรูปในเสียงในกลิ่นในลิ้นในรส ของห้าอย่างโผฏฐัพพะนี้แหละจึงทำให้เรามีกิเลส มนุษย์เรานี่ถ้ามีกิเลสครอบงำแล้วก็จะทำชั่วได้ ดังนั้นเราต้องมี การเจริญวิปัสสนากรรมฐานพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังหรือพิจารณาอสุภะ พิจารณาที่ใกล้ที่สุดก็คือพิจารณาลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จิตเราก็จะสงบ อย่าลืมว่าจิตวิญญาณมันอยู่เป็นอากาศธาตุ มองไม่เห็นแต่ต้องการที่อยู่ ที่ใดว่างที่นั้นคือที่อยู่ของวิญญาณ เหมือนเรานั่งอยู่ในอุโบสถอุโบสถมันว่างจึงมีพระมานั่งมีพระอุปัชฌาย์มานั่ง ถ้าไม่ว่างก็เข้ามานั่งไม่ได้ถ้าคนเต็มอยู่ในนี้ก็ไม่มีที่ว่างเหมือนกันจิตวิญญาณของเราก็หาที่ว่างอยู่หาที่จุติ ดังนั้นเมื่อเธอมาเกิดเป็นมนุษย์จึงเป็นบุญญาลาภแล้วต่อไปเธอเอาผ้าไปนุ่งไปห่ม ข้างบนปิดสะดือข้างล่างเลยเข่าลงไปเพียงครึ่งแก้งให้เธอพินิจพิจารณาว่าทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลมเพื่อใจของเราสงบเป็นสมาธิต่อไปสืบต่ออายุพุทธศาสนา ชั่วเวลาโอกาสที่เธอจะพึงบำเพ็ญให้เป็นไปได้จงตั้งใจ งดเว้นจากข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนต่อไป กราบสามครั้ง
เนี่ยอ่าถูกต้อง ดีสุดๆ
รับผ้าไปนุ่งไปห่มนะ ขวาหัน
ขวา
ไอ้พักที่เลี้ยง